Hello everybody, I'm Patrick McBlain. I'm here to speak about fathers. Every 5th of December, every year, is the birthday of our King Rama IX, which is also an important day for our fathers. So I want to give this poem to you about what fathers did to us. A dad is a person who is loving and kind. He often knows what you have on your mind. He's someone who listens, suggests, and defends. A dad can be one of your very best friends. He's proud of your triumphs, but when things go wrong, a dad can be patient and helpful and strong. In all that you do, Dad's love plays a part. There's always a place for him deep in your heart. And each year that passes, you're even more glad, more grateful and proud just to call him your dad. Thank you, Dad, for listening and caring, for giving and sharing, but especially for just being you. เนื่องในวันที่ 5 ธันวาของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นวันสำคัญของพ่อเราด้วย ผมจึงได้ฝากบทกลอนที่ผมประทับใจเอาไว้ให้ทุกท่านได้ฟัง ซึ่งมีใจความสำคัญว่า พ่อเป็นคนที่มีความรักความเมตตาต่อเรา และท่านก็อ่านใจเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านเป็นคนที่คอยรับฟังเหตุผล คอยแนะนำเหตุผลที่ดีให้แก่เรา และคอยป้องกันอันตรายกับเรา ท่านเองนั้นนับว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราได้ เมื่อเราทำอะไรได้ มีชัยชนะในสิ่งนั้นๆ พ่อเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ภูมิใจมาก แต่ถ้าเรื่องเกิดผิดพลาดขึ้นมา พ่อเราก็พร้อมที่จะอดทน คอยช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถ ทุกอย่างที่เราทำพ่อเราจะมีส่วนในนั้นด้วย ฉะนั้นต่อให้เรามีใครต่อใครอยู่ในหัวใจ อย่างน้อยจะต้องมีพ่อเราอยู่ในสักที่ในก้นบึ้งของหัวใจ ทุกปีที่ผ่านไป ผมรู้สึกภูมิใจที่จะได้เรียกคำว่าพ่อ ขอขอบคุณพ่อที่ได้ฟังเหตุผล ได้คอยดูแลผม ที่ได้คอยแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างแก่ลูกเสมอมา พ่อเรามีพระคุณต่อเรามากมาย เราลองสังเกตท่านดูสิครับ ท่านกลับมาท่านก็เหนื่อยจากการทำงาน เพียงเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว เพื่อให้ลูกได้เรียนได้มีกินมีใช้กับเขา ถึงพ่อจะเหนื่อยแค่ไหน แค่เห็นลูกมีความสุข แค่นี้พ่อก็พอใจแล้ว นี่เป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยจากพระคุณอีกมากมาย ซึ่งจะพรรณนาได้ยากยิ่ง ฉะนั้นในวันที่ 5 ธันวาคม ขอเชิญทุกท่านมาร่วมทำความดีเพื่อพ่อ ดำรงอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือพาพ่อไปทำบุญตักบาตร ปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทาน ส่วนเด็กตัวเล็กๆอย่างเราก็สามารถตอบแทนพระคุณของพ่อได้โดยการทำการ์ดแทนใจ โดยการวาดภาพ เขียนคำอวยพร หรือว่าเขียนกลอนที่ประทับใจให้พ่อ แค่นี้ก็ถือว่าทำให้พ่อภูมิใจได้แล้วครับ สำหรับตอนนี้ผมขอเป็นตัวแทนลูกๆทุกคน กล่าวว่าขอขอบคุณพ่อที่ได้เลี้ยงดูเรามา ผมรักพ่อครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย